สวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาส่งมอบนะครับ ตัวแทงน้ำพร้อมระบบโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ตัวบ่อบาดาลสำหรับ เซตนี้นะครับก็ใช้เวลาติดตั้งไปสี่วันนะครับ ก็เป็นแท้งสำเร็จรูปนะครับผมถังสามพันลิตรหนึ่งใบ ความสูงของตัวแท้งอยู่ที่สี่เมตรเต็มนะครับจากพื้นไปหาก้นถังแล้วก็ใช้เป็นโครงสร้าง เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดทั้งพื้นที่ปูรับก้นถังนะครับเราใช้เป็น เหล็กทั้งหมดเลยนะครับผม ก็วันนี้ส่งมอบงานนะครับพาทุกท่านมารับชมอีกหนึ่งผลงานนะครับอีกหนึ่งไอเดียที่ ลูกค้าต้องการนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ทั้งตัวบ่อบาดาลนะครับความลึก สามสิบกว่าเมตร เป็นบ่อปิดหกคูณสี่นะครับเดินระบบท่อขึ้นถังติดระบบลูกลอยกันน้ำล้นกันระบบฟ้า นะครับแท่นกาวสายดินเราเดินระบบเรียบร้อย พร้อมกับ ใช้งานนะครับโซล่าเซลล์หนึ่งแรงม้าหก สามแผงนะครับเป็นแผง mono half cell ขนาด หกร้อยวัตต์นะครับ ก็ สวยงามเลยนะครับจริงๆ ปกติเราจะทำ เต็มเต็มสเปคนะครับหกเมตรใช้ทางด้านการเกษตร แต่ลูกค้านะครับเป็นใช้ทางด้านอยู่อาศัยนะครับผมก็ แนะนำเป็นสี่เมตรนะครับแต่จริงๆก็ใช้ได้นะครับสามเมตรก็โอเคนะครับ แต่ ลักษณะการที่เราจะ ต้องการน้ำแรงนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวหกเมตรนะครับเพราะว่ายิ่งสูงแรงดันน้ำก็ ยิ่งเยอะนะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับ แต่ละพื้นที่นะครับผม แต่ปัจจัยสำคัญก็อยู่ที่ลูกค้านะครับที่จะเลือก ความสูงนะครับตามงบประมาณตามความต้องการนะครับ เซตนี้จะเป็นตัวบันไดขึ้นตรงนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูเรียบๆดีนะครับเป็นโมเดิร์น จะไม่เหมือนบันไดบนข้างนะครับตัวนั้นก็จะ สวยอีกแบบนะครับผมแล้วก็สะดวกในการเดินขึ้นเดินลงง่ายนะครับ service ก็ง่ายนะครับผม สำหรับ เซตนี้นะครับ ก็เป็น น้ำลงจากตัวถังขนาดสองนิ้วนะครับเป็นท่อ main นะครับ ถ้าทุกคนจะเดินเข้าตัวบ้านหรือว่าจะเดินน้ำหยดเดินสปริงเกอร์ผมแนะนำให้วาง main สองนิ้วยาวเลยนะครับแล้วก็ค่อยไปลด ตอนที่เราจะ ใช้งานนะครับผม ไม่ควรลด ตอนที่อยู่ใต้แท้งนะครับเพราะว่าจะทำให้น้ำไม่แรง นะครับก็แนะนำสำหรับการใช้งาน ส่วนพื้นฐานก็แข็งแรงนะครับแน่นหนาเทคานตอหม้อวางเพจ นะครับ เราจะ ใช้เสาเหล็กนะครับวางบนเพจนะครับผมปกติก็จะ ฝังในปูนนะครับ แต่ด้วยประสบการณ์นะครับที่เรา ทำมาบ่อยนะครับ ผม ก็ถือว่าไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ จะเกิดสนิมกัดในตัวนะครับ เราก็เลย ทำเป็น step ใหม่นะครับ ก็คือ เสาวางบนเพจเลยนะครับ ก็ดูสวยแล้วก็แน่นหนา แล้วก็คงทนนะครับผม โอเคนะครับ ท่านใดที่สนใจ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ยกหูโทรหาได้เลยนะครับ ผมทีมงานเราพร้อมบริการทั่วไทย ทุกพื้นที่นะครับผม ยินดีบริการนะครับ ทีมงานน๊อตบ้านนาทั้งระบบ ขุดเจาะบ่อบาดาล ระบบแทงน้ำ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ ครบจบที่เดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชม อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ